สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ สาย Yamaha เป็น T Z R นะครับ เป็น T Z R แล้วก็หน้า V R นะครับ ใส่ชุดสี V R นะครับ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกหนึ่งนะครับ สภาพก็ออกแนวซิ่งนิดนึงนะฮะ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า Line ก็เบอร์นี้เลยนะฮะ จะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะฮะ กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ เอ่อ T Z R หน้า V R คันนี้ โดยรวมถือว่าโอเคฮะ ทรงรถสวยนะฮะ แต่ว่าพวกงานสีก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ อย่างเช่นเอ่อชุดสี ชุดสีสีโครงอ่า ชุดสีสีโครง สีฝาเครื่อง ผมตีไปให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ มันสวยมันเงานะ แต่ว่ามันจะมีตำหนิ เอ่อ เป็นรอยตำหนิแล้วกัน อ่ะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณให้ไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ สวยเงาดีนะฮะ ชุดสี แล้วก็ล้อ ล้อหน้านี่เป็นล้อคอมนะฮะ ล้อคอม สิบเจ็ด นะครับ ล้อหลังเป็น ดี เอ ดี นะครับ ขอบ สิบแปด นะฮะ ขอบ สิบแปด หายากนะ ดี เอ ดี
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ หกสิบเก้าไลฟ์ ดอท คอม แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอ่ะ สมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีได้เลยครับ หกสิบเก้าไลฟ์ ดอท คอม หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
แล้วก็ยาง ยางเป็นของ Irc นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยฮะ คือยางนี่ใหม่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เป็นตัวท้ายโดนัทนะครับ ท้ายโดนัทดิสหน้าดิสหลังนะครับ ทรงรถได้เลยนะ ทรงรถ ภาษีหกหนึ่งนะ ที่เป็นกรุงเทพ ถามว่าขาดเกินไหม มัน มันขาดเกินแล้วนะ สามปีเพิ่ง เพิ่งขาดเกินนะ เสียดายนะ โช้คหลังก็เป็น Y วาย เอส นะฮะ วาย เอส โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือครับ นี่ฮะ ให้ดูสภาพโดยรวม ของแต่งก็มีหม้อน้ำมีเนียมนะฮะ หม้อน้ำมีเนียมแล้วก็จัดทรงหน้าเตี้ยๆนะครับ ระบบไฟคันนี้ต่อมาแค่ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เพราะว่าชุดสายไฟเขาย่อละ มีเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ อ่า สวิตช์กุญแจมีกุญแจสองดอก มีเปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็มีเปิดใต้เบาะนะ สองดอกเปิดได้นะครับ ชุดสายไฟเขาย่อมาเป็น เขาเรียกอะไรอะ ย่อมาเป็นก็คือย่อก็คือเดินใหม่เลยนะคันนี้เป็นชุดไฟแดดนะชุดไฟกล่องแดด กล่องแดดก็คือกล่องอยู่ใต้ถังน้ำมันนะแบตเตอรี่ก็อยู่ใต้ถังน้ำมัน ทำไมเขาถึงใช้ ไฟแดดกันก็เพราะว่าไฟมันแรงนะฮะไฟมันแรง นะครับ คันนี้ก็เลยล็อกวาล์วนะครับล็อกวาล์วเปิดไว้ตลอด แต่ผมไปไปขี่มาละแทบจะไม่มีอาการรอรอบเลยฮะขนาดว่าล็อกวาล์ว มีตัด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 แล้วก็แป๊ดแป๊ดแป๊ดโอ้โหเสียงนี่แสบทรวงมากครับท่อเดิมนะ คาบูก็เป็นเคสเหลี่ยมนะครับสามสองแล้วก็ก๊อกน้ำมันซิ่ง นะครับรูใหญ่ๆนะครับ ท่อก็น่าจะผ่ามาแล้วเสียงดีมากเลยนะฮะ ถังถังสองที่อยู่ใต้เบาะนะฮะ แต่ว่า สองทีแยกปกติ นะครับเนี่ยสายสองทีใสๆเลยนะครับเจาะเข้าคอลีด นะครับน่าจะ modify ไม่ได้มีคันสตาร์ทชุบมียึดเครื่องนะครับ ชุดหน้าเดิม ไฟแดดนี่แรงๆเลยฮะ ถังน้ำมันก็ใช้ได้นะฮะนี่มีติ๊กเกอร์คำเตือนคือชุดสีเขาทำมาสวยนะแต่ว่ามันมีตำหนิ สตาร์ท โอเค น่าจะอยู่ละ ก็เอาไปขี่มาเมื่อกี้แหละฮะ เนี่ยระบบไฟก็ต่อตรงเลยนะฮะไฟหน้าไฟท้าย เนี่ยไฟท้ายเหมือนเปลี่ยนมาใหม่เลยใส่กิ๊กเลย หน้าไมค์เขาไม่ได้ต่อนะไอ้ประกับซ้ายนี่ก็ไม่ได้ต่อประกับขวาก็ไม่ได้ต่อก็คือชุดสายไฟมันมีแค่ไม่กี่เส้นเองฮะมาจาก ไฟเครื่องนะครับไฟเครื่องเข้ากล่องเข้าแผ่นชาร์จนะฮะเข้าแบตเตอรี่แล้วก็เดินไฟหน้าไฟท้ายแค่นั้นเองฮะ แต่ไฟยิงแรงยิงแรงมากเลยกล่องแดดนะฮะ อันนี้เครื่องดีฮะเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ นะเสียงเหมือนวาล์วเปิดแต่จริงวาล์วไม่ได้เปิดนะมันมันล็อกวาล์ว นะเสียงดีมากแล้วก็วิ่งดีมากๆเลยบิดติดมือนะฮะเอาไปแซดได้เลยนะฮะ ใครที่กำลังหาเอ่อ Tzr หน้า Vr หรือหา Vr เนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพง ก็ เดี๋ยวเราไปดูคลิปการขับขี่กันนะไปดูกันเลย เรามาลองขี่ไอ้ Tzr หน้า Vr นะ โอ้ติดมือฮะจัดว่าแรงเลย รถมันเยอะฮะ เสียงแบบ บาดแบบแสบซวงมากเลยฮะ วิ่งดีครับคันนี้ต้องบอกว่า โอ้โหใช้ได้เลยแรงเลยนะ นี่ฮะวิ่งดีฮะที่ผมไปลองขี่ดูก็ ต๊ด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 แล้วก็แป๊ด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 เสียงนี่โอ้โหสุดยอดนะคือเนี่ยเอกลักษณ์ของ ที แซด นะฮะ เสียงหวาน <laughs> รถวิ่งดีฮะขี่สนุกครับมาฟังราคากันดีกว่า นะครับ Tzr หน้า Vr คันนี้นะครับสีดำแดงคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ เอ่อเท่าไหร่ดีเนาะ เอาเป็นแบบ ไม่แพงแล้วกันนะฮะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะฮะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทเอกสารเล่มชุดโอนครบนะภาษีหกหนึ่งนะภาษีหกหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะเนี่ยฮะ Tzr หน้า Vr หายากฮะ รถราคาหมื่นกว่าบาทที่มันแบบ ขี่ได้นะฮะ หมื่นแปดหมื่นเก้าเนี่ยโอ้ยเอามาเก็บงานเยอะครับ นี่ที่ผมได้มาก็จัดนู่นจัดนี่ให้เข้าที่นิดหน่อยฮะแล้วก็ล้างนะครับแล้วก็ไปลองขี่โอเค นะใช้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยฮะ ที แซด หน้า Vr ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยรา
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ หกสิบเก้าไลฟ์ ดอท คอม แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอ่ะ สมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ หกสิบเก้าไลฟ์ ดอท คอม หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
คายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะท่านใดสนใจก็โทรมาเลยฮะเบอร์นี้เลยนะครับทัก Line มาก็ได้หรือทางเพจ เฟสบุ๊ค ก็ได้นะครับ นะล้อสิบเจ็ดสิบแปดนะล้อหลังสิบแปดนี่ทรงทรงรถมันจะสวยมากนะถ้าเดิมๆมาจากโรงงานล้อหลังจะต้องสิบแปด ทรงรถมันใช้ได้นะครับฝากไปด้วยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะ ที แซด หน้า Vr นะใช้ได้เลยครับใครที่ชอบทรงเพียวๆนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็จะมีเป็น เป็น Tzr นะเป็น Tzr หน้า T T Z เลยนะครับภาษีหกสี่นั้นก็หมื่นหมื่นปลายๆนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันผมยังไม่ได้เช็ครายละเอียดนะฮะยังไม่ได้ล้างเลย ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ